สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอน ปูพื้น ผ้ายางทับ พื้นรถตู้นะครับ ปูผ้ายางทับนะครับ ทับใหม่ให้มันดูใหม่นะครับ โดยทับผ้ายางเก่านะครับ จากคลิปที่แล้ว ที่ผมสอนนะครับ มันมองไม่รู้เรื่องนะครับ มองไม่เห็นนะครับ คลิปนี้ผมเลยมาทำใหม่นะครับ โดยจะ วางกล้องไว้นะครับ เพื่อมองในการเห็นนะครับ การชมนะครับ จากที่เราถอดเบาะนะครับ เบาะรถตู้ ลงจากรถหมดแล้วนะครับ เราก็จะ มาลอก ซิลิโคนหรือยางนะครับ ด้านข้างตัวรถครับ ออกหมดนะครับ ส่วนมากจะเป็นซิลิโคนครับ ด้านข้าง ตัวรถครับ เราก็จะลอก ลอกออกให้หมดนะครับ ทั้งด้านข้าง ฝั่งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้ผมจะลอกไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ จากคลิปแรกที่มองไม่เห็นอะไรนะครับ ครับ เมื่อเราลอกออกหมดแล้วนะครับ มันก็จะ โล่งๆนะครับ อย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็จะมี เครื่องเกียร์นะครับ เครื่องเกียร์ เครื่องเกียร์ แล้วก็ใบต่อ ต่อหัวนะครับ เป็นใบขัด อันนี้เป็นใบขัดนะครับ ตัวนี้ กับหัวที่เป็นรูตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อจะมาแต่งนะครับ กับอย่างหนึ่งครับ ซิลิโคนนะครับ จากนั้นเราก็ หาซื้อผ้านะครับ อุปกรณ์ ผ้ายางนะครับ โดยซื้อตามร้าน ขาย ผ้ายางนะครับ หาใน Google นะครับ โดยความยาวของมันก็อยู่ประมาณ สามเมตรห้าสิบเซนนะครับ เขาจะตัดมาให้ครับ พอดี ลายก็จะมีให้เลือกหลายแบบ หลายเกรดนะครับ วัสดุ ถ้าแพงหน่อยมันก็สามารถกันไฟไม่ไหม้ไฟได้นะครับ ตัวใหม่ที่เขาปูนะครับ ตัวนี้ผมจะ ใช้เป็นตัวเก่านะครับ ลายปาเก้นะครับ โดยเราได้ผ้ายางมาแล้วนะครับ เราก็นำมา ผึ่งแดดนะครับ ให้ยาง ให้ผ้ายางมันเกิดความร้อนนะครับ ยืดหยุ่นนะครับ ผึ่งแดดไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ครับ จากนั้นเราก็มานำเครื่องเกียร์ของเรานะครับมาแต่ง โดยใช้ตัว ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแต่งที่มีรูตรงกลางก่อนนะครับแต่ง บริเวณ ที่มัน พยางที่มันเด้งขึ้นมาครับไม่เสมอนะครับ ตรงไหนที่มันไม่เสมอ มันจะเป็นร่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นเบาะสามแถวนะครับ ก็จะเป็นหลุมเป็นอะไรบ้างนะครับเราก็ใช้ตัวนั้นมา แต่งขัดออกก่อนนะครับ เพื่อจะให้มันเรียบนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูนะครับ ก็แต่งได้เลยนะครับ ก็จะแต่งตรงที่มันนูนนะครับ นูนขึ้นมาเยอะนะครับ อาจจะไม่เสมอนะครับ เราก็แต่ง แต่งให้มันเสมอครับบางจุดเราก็ใช้เป็น เครื่องเกียร์ใบตัวนี้ก่อนนะครับ เมื่อทั่วแล้ว นะครับเราก็มานำตัว เครื่องเกียร์ ที่มีตัวต่อนะครับ ใส่เข้ากับหัวนะครับ ตัวนี้มันไม่ต้องใส่แป้นฐานด้านล่างนะครับ เราก็ขันเข้าเกลียว ได้เลยนะครับให้มันแน่นๆ เมื่อเราแต่งตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแต่งให้มันเรียบ โดยใช้ตัวนี้อีกทีนะครับ ครับเราก็ลูบให้มันทั่วเลยนะครับ ทั่วพื้นของเรานะครับ ถ้าตรงไหนมันเป็น หลุมเป็นบ่อนะครับ เราก็ลูบให้มันทั่วนะครับ เมื่อทั่วแล้ว เราก็ ใช้ ไม้กวาดก็ได้ครับ ไม้กวาดหรือจะมีหัวเป่าลมนะครับ เป่าลมลงจากรถนะครับ เพื่อให้พื้นมันสะอาดนะครับ